น้อยคนจะรู้ว่านักแสดงหนุ่มเป๋าวริศมีศักดิ์เป็นพระอนุชาในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ
เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา
กรม และมีศักดิ์เป็นพระนัดดาในพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถโดยหนุ่มเป๋าเป็นบุตรชายคนที่สองของคุณอาวิสาขาหงสนันท์พระญาติสนิทในพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถคุณอ่างมีโอกาสได้เติบโตมากับพระองค์โสมตั้งแต่ทรงพระเยาว์ทำให้ในหลายโอกาสจะได้เห็นภาพของคุณอ่างและหนุ่มเป๋าปรากฏตัวร่วมในโอกาสพิเศษต่างๆโดยมีการถ่ายภาพร่วมกับเจ้าฟ้าภาและพระองค์โสมในอิริยาบถที่เป็นกันเองบ่อยครั้งเช่นเมื่อครั้งวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 29 ปีของหนุ่มเป๋าก็ได้รับพระกรุณาธิคุณจากเจ้าฟ้าภาและพระองค์โสมเสด็จร่วมงานเลี้ยงเป็นการส่วนพระองค์อีกด้วยและเมื่อหลายปีก่อนในวันคล้ายวันประสูติของเจ้าฟ้าภาหนุ่มเป๋าก็ได้โพสต์ถวายพระพรโดยเป็นภาพ ที่หนุ่มเป๋า
ในวัยเด็ก
ถ่ายคู่กับเจ้าฟ้าภาเมื่อครั้งทรงพระเยาว์ทำให้เจ้าฟ้าภาทรงใช้อินสตาแกรมส่วนพระองค์มาคอมเมนต์ตอบหนุ่มเป๋าวริศว่าภาพย้อนยุคมากน้องทำให้เราได้เห็นถึงความสนิทสนมและความที่ไม่ถือพระองค์ของเจ้าฟ้าภาโดยหนุ่มเป๋าวริศหงสนันท์จบการศึกษาระดับปริญญาตรีด้านการออกแบบตกแต่งภายในจาก Chelsea College of Art and Design ประเทศอังกฤษหลังจากเรียนจบก็กลับมาสานต่อธุรกิจของครอบครัวต่อมาได้รับการชักชวนให้เข้าสู่วงการบันเทิงโดยเริ่มจากการเป็นนายแบบถ่ายแบบแฟชั่นลงนิตยสารเดินแบบถ่ายโฆษณาและเล่นมิวสิกวิดีโอต่อมาเขาได้เข้าวงการอย่างเต็มตัวด้วยการแสดงละครแจ้งเกิดจากละครเรื่องเพื่อนรักเพื่อนริษยาและผลงานละครเรื่องล่าสุดคือเรื่องคือเธอโดยหนุ่มเป๋าถือเป็นหนุ่มเนื้อหอมอีกหนึ่งคนที่ทั้งมีชาติตระกูลที่ดีแถมยังมีหน้าตาดี
กุ่นสุดล่ำ
โดยเขาเคยคบกับสาวๆในวงการบันเทิงหลายคนที่เป็นทั้งนักร้องและนักแสดงด้วยนะคะก็ต้องมารอติดตามนะคะว่าหลังจากนี้เขาจะมีผลงานละครอะไรให้เราได้ชมกันอีก